ตอนนี้ผมตีมาทั้งหมดแล้วเหลืออีก3หลุมกำลังไปเก็บนะครับวนไปวนมา รอบที่2เนี่ย double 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 bogey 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 triple ไม่มีพาเลยรอบแรกมีพาเดียวจริงๆวันนี้ได้ไม่ได้แล้วก็ไกลมากๆออก50กว่าแน่นอน <laughs> ยากจริง ยากเท่าไรก็จะสู้ ยากเท่าไหร่ก็จะสู้ โอ้โห Good night Love you พูดไม่ออก